เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องGawGaBaครับ วันนี้ก็จะมากดโซโล่ใน EP ที่ 33 นะครับ มาลุ้นกันว่าจะขึ้น Plat 1หรือเปล่า เดี๋ยวเกมวันนี้จะเป็นยังไงเชิญไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับผม วิลล่าวะ โอ้เขาแบนนอร์แมสครับ นอร์แมสด่านนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะ เพราะว่าบันไดมันเยอะนะ บันไดมันจะมีอยู่3บันไดนะครับ ถ้าแบบใช้อาจจะแปะไว้อย่างเงี้ย แฟงยากอยู่นะ ตอนนี้คือแบบ แบนเอส <laughs> ไม่รู้จะกดอะไร ฝั่งรับแบนอะไรเพื่อนๆ จริงๆเมลูซี่ก็น่าแบนนะ เอโคก็น่าแบนครับ ตั้งแต่เมลูซี่เข้ามาผมรู้สึกว่าฝั่งรับมันจะเก่งขึ้นเนื้อไม่รู้ คือมันมีโอเค ปกติฝั่งรับตัวแบนบ่อยๆก็จะมีวาคิลี่ มิล่า เอโค แคส เมลูซี่นะครับ ถ้าไม่มีเมลูซี่ก็จะมี4ตัวใช่ไหม4ตัวที่ผมพูดไปก่อน แต่พอมีเมลูซี่เนี่ยก็คือแบบ มันก็เหลือตัวให้เล่นเยอะว่างั้นเถอะนะครับ แต่เขาก็แบนอยู่ดีนะครับ ทักทายคนในทีมกัน ผมเล่นอะไรดีวะ Twitch ดีกว่า Where you guys come from ถ้ามีคนไทยผมจะได้คอเป็นภาษาไทยไง บางทีมันคุยกันลำบากนะ บางทีผมก็ไม่รู้ว่าจะคอเอาเป็นภาษาอังกฤษยังไง เกาหลีวะ ผมว่าเขาเล่นห้องเวเตอร์แน่นอน เวเตอร์กับเกมครับ แต่ผม save โดนทวิตไว้ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปเคลียร์ ADS ครับ เสียงเคาะ เสียงเคาะหรือโดนเพื่อนวะ น่าจะโดนเพื่อน โอ้เพื่อนเรา save โดนเก่งกันนะเนี่ย คือแบบ save ไว้นอก site เรียกได้ว่าเป็นงานกันจะจัด ไปครับ โอ้ <laughs> My lucky so lucky เจ็บ <laughs> เฮ้ยกล้องแม่โต กล้องแม่โต อ่ะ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 ไม่เปิดกูเปิดเองไม่เปิดกูเปิดเอง นายติดเครือ เรามีโดเนียนะ I got metal cam. Ball on your way there. About it. Oh. Nice. <laughs> นอนอยู่หลังบาร์ครับ บอกเลยว่าผมฟุกจัดๆอะช็อตที่ ยิงเยเกอร์ตาย เอาจริงๆนะ ผมคิดว่าบางทีเขามีโอกาสปาดเราหรือว่า pre-fire ได้ เพราะว่าจุดที่ผมโดดอะส่วนมากเขาก็จะโดดหลบตรงนั้นใช่ไหม บางทีเขา pre-fire มาอาจจะโดนเราไง ผมก็เลย pre-fire กลับนะครับ แต่ไม่คิดว่าจะโดนนะครับ โคตร lucky จริงๆทวิตอะถ้าเรา save โดรนดีๆนะครับ ก็คือ จะเคลียร์ gadget ฝั่งตรงข้ามได้เยอะมากนะครับ แต่เอาจริงๆอะถ้าเจอใน rank สูงๆนะเขาจะยิงโดรนกันแม่นมากนะครับ เขาจะแบบ ได้ยินเสียงทวิตหน่อยเขาก็หาแล้วอะเข้าใจไหม แต่เมื่อกี้ผมเข้าไปแบบยิงฟรีเลย ไม่ว่าจะเป็นกล้องแมตโตกล้องแมปอะไรเงี้ย นะครับ จริงๆถ้าผมคิวเยเกอร์ไม่ได้เขาอาจจะดักโดนตรงประตูก็ได้ครับ ผมอาจจะเคลียร์ไม่ได้นะเมื่อกี้ รอบนี้เหมือนจะย้ายห้องป่ะไปดูแบบ เหมือนในห้องเดิมครับ เดี๋ยวถามเพื่อนก่อน Sims น่าจะนะ เพื่อนบอก yes โอเค my friend อาจจะมีตัวอยู่ข้างล่าง เฮ้ยใครพังเลยอ่ะ Main stack clear. Oh my god. ทำไมผมยิงไม่แตกวะกล้องไม่โตเวนเนี่ย โห ถ้าเขาออกมาป่าดนี่คือบอกเลยว่า ตายกันเรียบ เฮ้ย เกือบ One on wall behind the wall ไปเลยเพื่อน ผมไปไหลอีกจากอีกทางหนึ่งดีกว่า Actually dead. Oh my god. ติดกำปะ โอ้เหลือแค่เยเกอร์แล้ว เยเกอร์ผมได้ยินเสียงแล้วสุดก็ On rest there. โอ้ผมวิ่งติด <laughs> หนีละ เล่นชัวร์ไว้ก่อนครับ น่าจะเลสแต่นะเมื่อกี้ โอ้กู my friend สวยงาม Nice shot nice shot ผมว่ารอบนี้เขาโยกแน่นอน น่าจะไปห้องโทฟี่ ผมไปเกิดฝั่งนั้นเลยแจ็คเกิลหลุดแบนนี่หว่า หยิบมาเล่นดีไหมคิดก่อนครับ เอาเทเชอร์ดีกว่า เผื่อจะเจาะง่ายขึ้นนะ โยกมาจริงด้วยครับ มิลิเชียน บอกเพื่อน กลูไม ออน กูไม กูแบบ GU เฉยๆปะ แอโทสเต บอกไว้ก่อน นะเพื่อนๆ น้ำลายพุ่งเลยอะไรวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ เช็ดน้ำลาย เฮ้ย วิจิว คุณจะเกินไปแล้วนะ ไม่เสียงวิ่งมัน Closest clear ใช่ไหม Good. Bathroom clear. มันทิกได้เหรอวะ มีทริค Oh my god, Legion dead. ผมต้องไปเข้าทางอื่นละ I go another way. Wait, wait. ผมต้องไปบุกอีกทางหนึ่งอะ มาฝั่งห้องนะ On red sir.
Plant.
Can you planting, planting?
Planting.
เกือบไปแล้ว สู้กับบิจิวนานมากจริงๆโอเค match point แล้วครับ เราต้องไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือ เล่นอะไรดีวะ เล่น Valkyrie ดีกว่า Bandit Jäger โอเค เพื่อนหยิบ Bandit ละ เมื่อกี้ถ้าเพื่อนไม่หยิบ Bandit งั้นผมเปลี่ยนไปหยิบ Bandit แล้วนะครับ Got two drone. ไปเข้าไป โอเค ขอดูกล้องก่อน อย่าขังดี <laughs> โดนบีขัง On red sir Sophia red sir ผมมอง ผมคิดว่ามันอยู่ชั้นบน ให้ลงไปชั้นล่างเฉย มันติดกล้องผมอยู่ อ๋อยิงกันเอง nice Study window ให้เราเล่นหลังโล่นะครับได้อยู่ คอยดูกล้องพอละ Minister Two Minister Him down study. Two study and one hallway. One hallway, hallway. Nice. Last one study. Nice, GG guys. โอเค ไม่ผมก็ไม่ได้บั๊กนะ แต่ทำไมเพื่อนไม่พูดไม่เลยวะ เหงาเลยอะ <laughs> โอเคดูว่าขึ้นกี่แต้มนะครับ ให้มา67แต้มนะครับ 3,700แล้ววะ ได้แพ็คด้วยครับ ขอแบ็คไอได้ปะ ขาวจั่วเลย ขอปุ๊บ เอาสีขาวไป thank you Ubisoft โอเคครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ part นี้ก็ชนะไปอีกตาหนึ่งนะครับ ใกล้ plat 1ไปเต็มที มาลุ้นกันว่า part หน้านี้จะใกล้ plat 1ไปอีกเท่าไหร่นะครับ ก็หากใครชอบซีรีส์ Solo Rank ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันนะครับผม
Yeah, stop wasting my time. Trying to get mine, get out the way. Move, trying to get paid. Bands on the way, just bought a safe. Ooh, crib with a gate. I need me a lake, but that's on the way. Ooh, yeah, that's on the way. Yeah, that's on the way.